ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนไดสตาร์ทแล้วนะครับนะแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วด้วย ตอนประกอบเราไม่ได้ถ่ายให้เห็นเพราะว่าตอนนี้งานเยอะ <coughs> นะช่างชาติงานเข้าเพียบเลยเดี๋ยวจะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด เดี๋ยวจะรีวิวร้านช่างชาติให้ดูนะช่างชาติอยู่ในป่าเนี่ย ก็เปลี่ยนไดสตาร์ทแล้วเนาะที่ว่าทำการถอดก็ รู้แล้วละขั้นตอนการถอด แต่ทีนี้เรามาเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยของใหม่นะครับ อืมของใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูของเก่าของเก่าอยู่ฝั่งนู้นอันนี้ใส่เข้าไปแล้ว อ่าอันนี้เจ้าของเขาเอาอย่างดีนะเขาไม่ได้เอาแท้ นะเดี๋ยวเราทำการสตาร์ทให้ดูอันนี้ยังไม่ได้ใส่น็อตนะทำการสตาร์ทให้ดู ก่อนที่มาสตาร์ทไม่ติดนะเดี๋ยวเราสตาร์ทติดเสร็จปุ๊บเราก็เก็บงานใส่บังลมอ่ะลองมาดูกัน นะโอเค เนี่ยติดแล้ว อ่า ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อย พร้อมส่งงานเดี๋ยวเราก็ประกอบชุด บังลมเข้าไป นะแล้วก็เจ้าของเขา แจ้งว่าเขาชอบล้างรถแล้วก็ชอบความสะอาดแต่ว่าน้ำเข้านะครับ พอน้ำเข้าเราก็ทำการอัดกาวให้นะเนี่ยอัดตรงเนี้ย <coughs> เนี่ยมันจะมีโอลิง เราก็อัดกาวเข้าไปมันจะได้น้ำไม่ต้องเข้า แล้วก็ทำการเปลี่ยนประเก็น เนี่ย <coughs> ประเก็นตัวเนี้ย ทำการเปลี่ยนประเก็นใหม่นะ ก็ใหม่มันก็ตัดนั่นแหละต้องตัดเพราะว่าไอ้ประเก็นเดิมเนี่ยทากาวไม่ได้นะทากาวแล้วปิ้น เนี่ยเราก็ทากาวเข้าไป เนี่ยทารอบๆเนี่ยรอบๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ทีนี้ล้างก็น้ำก็จะไม่เข้านะอ่า <coughs> เดี๋ยวเรา <coughs> จะพาไปชมร้านวันนี้เพราะว่าวันนี้วันหยุด แต่ช่างชาติไม่ได้หยุดต้องทำงาน เพราะงานเข้า นะ ตอนนี้ลูกค้าก็เนี่ย <coughs> อ่าตัวนี้ก็คาดไหม อ่ะกำลังรื้ออยู่แต่ว่ารื้อวันนี้แหละจะวิ่งอะไรพรุ่งนี้นะ แล้วก็ <coughs> เออ คันนี้ก็ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ลงช่องเลยเนี่ย เนี่ยคันเนี้ย อันนี้ทำเครื่องก็ชุดบนอ่าชุดบนก็อันนี้ดีม ดีมหนึ่งสองห้านะอ่า แล้วทีนี้ก็จะพาไปดูเนี่ยรถไถนะ รถไถเข้าวันนี้อีกสองคันสามคันนะเนี่ยวันเนี้ย ก็ คงจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้ละเอียดเนาะ <coughs> เอาเอาให้ดูเนี่ยวิวที่ทั้งชาติอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยทั้งชาติอยู่อย่างเงี้ย อ่าทั้งชาติอยู่อยู่ในป่านะเนี่ยอยู่รอบล้อมด้วยต้นไม้นะอ่าเนี่ยคันนี้คันที่สาม รถไถลงวันเดียวนะวันนี้วันหยุดนะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปเอา บิ๊กเอ็มไอคันหนึ่งไฟช็อตนะ อันนี้นี่ก็เช็คดูแล้วว่าไดชาร์จไหม นะเนี่ยไดชาร์จไหม เนี่ยช่างปลดสายออกเลยเนี่ยไหม้เลยดำปีเลย อ่า แล้วนี่รถพ่วง เจ้าของรอต่อพ่วงนี่แหละคันนี้แหละ แต่ว่าก่อนจะต่อพ่วงมันก็ต้องทำเครื่องก่อนนี่ เขาให้ทำเครื่องด้วยนะ แล้วคันนี้นี่ก็คือ เจ้าของเขาหาซื้อเครื่องมาเปลี่ยนเครื่องใหม่ นะ เนี่ยสามล้อเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีเวลา ก็สรุปงานเลยก็คือ เดี๋ยวให้ดูไดชาร์จ <coughs> ซื้อมาแล้วเจ้าของเอาอย่างดี เพราะว่าแท้ไม่ไหวแล้วแท้สองพันกว่า อืม อันนี้ไดชาร์จเก่า เนี่ย ไดสตาร์ทเดไดสตาร์ทอ่ะไดสตาร์ทเก่า ก็ไหม้ไงที่ถ่ายให้ดูเนาะ เราก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เหลือแต่ประกอบส่งงาน เนี่ย อ่า เห็นไหมเนี่ยเนี่ยลูกลูกเก่านะนี่ลูกใหม่นะอ่า ก็ไม่มีอะไร ก็สรุปแล้วก็เป็นที่ไดสตาร์ทเนาะ น้ำเข้า สนิมขึ้น ไดสตาร์ทไหม้ นะ ก็ถ้าใครใช้รถรุ่นนี้ก็ระวังการล้างอัดฉีดแล้วกัน ล้างได้แต่ถ้าไปอัดฉีดแหละแรงดันน้ำมันจะเข้าไปตามโอลิงถ้าโอลิงมันเอาไม่อยู่ แต่ตัวนี้ช่างอัดกาวให้เลยอัดกาวให้แบบไม่ให้น้ำเข้าแล้ว เจ้าของเขาต้องการแบบเขาก็ต้องการล้างรถเนาะ โอเค ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์นะกดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่างชาติเดี๋ยวช่างชาติจะทำคลิป แต่ คนดูเยอะนะแต่คนติดตามยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ยังไงกดติดตามหน่อยเดี๋ยวช่างชาติจะทำคลิปอะไรที่ว่า เอ่อยังไม่ได้ทำอีกหลายอย่าง นะเดี๋ยวจะทำคลิปรถไถนะเขาจะเอารถไถมาซ่อมแล้วก็โครงเอ่อเกียร์ถอยหลุด แล้วก็รถไถก็เอ่อตัดยากไม่มีกำลังนะ เดี๋ยว อีกวันหรือสองวันนะจะทำคลิปลงให้ให้ให้ติดตามนะ โอเคแค่นี้ก็เอ่อคันนี้ก็ปิดคลิปตรงนี้แหละ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่างชาตินะ นะช่างชาติบึงแวง ขอบคุณครับพี่น้อง